คนเขามาเบิ่งหลายเดี๋ยวมันได้กำลังคนเขามาเบิ่งหลาย ดีว่าดีนี่ในสตอรี่นี่คนเบิ่งหลายคนในไลฟ์สดได้ไหมคนเบิ่งมานะครับ พอจึงหาตอบคอมเมนต์เพื่อนนะครับเพื่อที่เพื่อนมักคอมเมนต์เฮาแสดงความคิดเห็นถูกใจเฮาคลิปไปตรงนี้ยี่สิบวิ แต่ว่าเลี้ยวมันเข้าตั้งแต่สามวิฮอดยี่สิบวิ แสดงว่ามันเข้าทั้งเลี้ยวทั้งสตรีมโฆษณาสามมันสิตัดกันนะครับเข้าใจป่ะครับมันสิตัดกันเลยครับมันบ่แม่นสิโทรมาไลฟ์สดเลยครับให้โทรไปหม่องอื่นก็ได้เครื่องอื่นนับจาก เขานับจากห้อง ห้องเดียวนะครับ เขานับจากห้องเดียวคือห้องคุณกำลังคิดทำอะไรอยู่ครับเน้นเอาเงาเลย ว่าอยากให้เน้นเอาเอาเงาลงมันเงาอาจจะบ่มีสาระหลายแต่ว่าเขาลงสารมีสาระหน่อยคนเบิ่งจบไปเร็วควรเวลาแล้วเขาก็สิอำลาพ่ายจาก พี่น้อง ในช่วงนี้นะครับ บ่อยู่โดนนะครับก็สิมีธุระธุระไปแม่เลี้ยงไฟฟ้านะครับก็สิ ก็สิเป็นขึ้นดีๆอยู่ได้นะครับเป็นขึ้นดิ้งดิ้งอยู่ได้ดิ้งดิ้งดิ้งอยู่ได้นะครับสัญญาณเขย่าเขย่านะครับแล้วก็ฟัง อดใจฟังสักนิดอ่ะ มันจะไม่มีเวลาคุยกันถ้าไปเข้าไปห้องไลฟ์แม่มันมันอธิบายไม่ได้ แม่ต้องฟังตัวนี้จบแล้วไปปฏิบัติแล้วก็แชร์ไปไว้หลังบ้านแล้วก็ไปเปิดดูย้อนหลังเอาครับ เรามาทำความเบาเขาก็ที่บอกเรื่องไม่เป็นสินะพี่น้อง ครับ ที่จริงตั้งใจอยากเว้าเรื่องนี้นะครับ มีคน ครับ ไปบ้าน คนเขาว่าเบื้องไร้ มันเป็นสาธารณะที่ว่ามันไปไกลกว่ากันครับมันไปไกลกว่ากันครับทั้งสตอรี่ อันนี้แหละครับคือ มันมีผลบ่ได้เลยคันแม่เอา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 คลิปไปแชร์อยู่สตอรี่ บ่ อ่าที่ว่าที่ว่าเขา ลงวิดีโอนั่นทั้งอันคุณว่ามันที่ตัดมันที่ตัดให้เองคันมันตัดสามสิบก็เอาสามสิบ คันมันตัดเก้าอ่าหนึ่งนาทีก็ให้เอาหนึ่งนาทีเพราะวันบ่ถึงเก้าสิบอ่าตรงสตอรี่นะครับ เฮาลงสตอรี่ในมันได้ทั้งเลี้ยว มันได้ทั้งสตรีมและเลี้ยวเลยครับ สตรีมมันสิอ่าเลี้ยวมันสิเริ่มก่อนตั้งสามวิถึง สามวิถึง ถึงยี่สิบวิ สิบห้าวิถึงสามสี่นาทีก็แล้วไปแล้วก็ได้เขาเฮ็ดคลิปปกติคลิปสั้นเขาก็เฮ็ดลงได้ ลงตรงนี้ได้ ลงสองเลยบ่อันข้อหนึ่งเขาผ่านไปแล้ว ข้อ สองเกี่ยวกับอ่ะเกี่ยวกับอ่ะ คือเก่านะครับเข้ามาลา ฝันล่าหน้าที่ในช่วงหัวค่ำกับกันนะครับ เข้าสิล่าแบบไหนล่าหน้าที่ครับ ครับ ก็เด้อตื่นแล้วเด้อสวยแล้วมาหนึ่งเข่าเป่าไฟเห็นอยู่นั่นกินทันตัวว่าทำไมล่ะ บ่เกิน บ่เกินยี่สิบนาที ครับต้องมาศึกษาบ้างคนที่เขาให้ความรู้มีก็มี อ่าต้องไปศึกศึกษากับคนที่เขาให้ความรู้บ้างไปอยู่ ห้องเดียว ห้องเดียวนะครับ แต่ แต่เดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้รับห้องเดียว เพิ่งมาทีหลังนะครับแต่ตอนนี้ข่าวดีนะครับข่าวดีสำหรับพี่น้องนะครับสำหรับมือใหม่ นั้นก็คือเขานับเอาริวด้วยนะสดหรือคือในห้องสตรีมนะครับสามเนื้อหาในคลิป สามเนื้อหาในคลิปเพราะฉะนั้น เพื่อนเพื่อน เมื่อเรารู้ถึงว่าเราจะได้หกหมื่นนาทีมาอย่างไรนะครับครับ มา ครับก็พบพ้อกันยังมาแรงของเวลาสิบเก้านาฬิกาสี่นาทีนะครับ ช่วงน้ำแรงนี่ครับ ครับ ครับ อันนี้แหละครับ ครับก็ไล่สดมามันมันชั่วมามันสองไปสนับสนุนเพื่อนสามไปดันคลิปเพื่อนให้เพื่อนนะครับสี่ไปสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีให้แน่นแฟ้นนะครับ ข้อที่ห้า สำหรับข้อ ข้อสองนะยายพองสีเด้อครับ ไอ้ปล่อยคมเดินทางมาไปเนาะ สองไปสนับสนุนเพื่อนสามไปดันคลิปเพื่อนให้เพื่อนนะครับสี่ไปสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีให้แน่นแฟ้นนะครับ ข้อที่ห้า เช็คดูก่อนนะครับเขาให้เฮ็ดห้องเดียวเพราะคุณคิดทำอะไรอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ เลี้ยวเพิ่งมาที่หลังแต่ตอนนี้ข่าวดีนะครับสำหรับมือใหม่นั่นก็คือ ล่าฝันล่าหน้าที่นะครับกับไอ้มหาสู้คนเก่าโอ้คือเก่านะครับพี่น้องครับเขาสิล่าจังเดี๋ยวที่บ่เลี้ยงสตีมบัน ส่วน ส่วนหลังส่วนในห้องอ่าคุณคิดทำอะไรอยู่เนี่ย เราสามารถเขาสามารถลงวิดีโอทำอะไรอยู่นะ ก็วางจังสามมาที่กับพ่อละเจ้าก็ลงตั้งแต่สิบหาที่ไรไปเตี้ยลงไปมาหาลงมาหลายมือได้เนี่ยสองมือแล้วว่า การไลฟ์สดนะครับ อ่ากับอ่าส่งวิดีโอเข้าไปนะครับครับ เขาเขาเข้าไปในสตอรี่เขาก็ไปพิมพ์ข้อความ เขาถ่ายจากที่หาที่หือสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบวินาที เป็นวี ไหม แบบมีบ่มีค่าต้นฉบับนะครับ อ่า ไม่สมบูรณ์หรือมันเป็นอ่าต้นฉบับไม่สมบูรณ์ ครับ อยู่อยู่ในอ่าอยู่ในสตอรี่นั่นครับอันนี้คือคลิปเรียวปกติเนาะครับเนาะ ทักทาย ทักทายก่อนว่าจะเข้ามาหรือยังนี่ยังไม่เห็นเข้ามาเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ไม่มีคอมเมนต์ ไม่ทราบว่ามิ่งบัดนี้มีคลิปเลี้ยว แต่อยู่ในสตอรี่เขาสามารถแชร์ไปในสตอรี่ได้จังเสีย นี่ครับ ข้อความสองมือแล้วว่าการไลฟ์สดนะครับ อ่ากับอ่าส่งวิดีโอเข้าไปนะครับครับภาพนิ่งบัดนี้มีคลิปเลี้ยว แต่อยู่ในสตอรี่เขาสามารถแชร์ไปในสตอรี่ได้จังเสีย นี่ครับ ข้อความหมอตอนนี้ก็ลงไปเลย ตื่นขึ้นมาก็ลงเลยมืออื่นแล้วนี่ก็ย่องลังได้แม่ลงแล้วนี่ก็ได้ลงลงลงสตอรี่ก็ได้ ก่อนคือคลิปเลี้ยวเลยครับปกติเฮานั่นแหละช่วงนี้เขาแชร์ได้ เขาแชร์ในสตอรี่ได้คือสูงสุดบ่เกินสามสิบวินาทีนี่เลี้ยว แล้วก็ฟัง อดใจฟังสักนิดอ่ะ มันจะไม่มีเวลาคุยกันถ้าไปเข้าไปห้องไลฟ์แม่มันมันอธิบายไม่ได้ ก็อ่า อ่า ต้องมาศึกษาดูนะครับ อย่าไปบ่นว่ายอดนาทีมันน้อยมันมีแต่ลด อย่าไปบ่นมาคุยกันนะครับทีนี้เราต้องมาวางแผนกันนะครับ ทีนี้เราต้องมาวางแผนกันแล้วนะครับ ว่าจะทำอย่างไรเวลาโอ้เงาคือเก่าได้ ลงได้ตั้งแต่สิบห้าวินาทีเลยแม่เด้อ ลงได้ตั้งแต่แต่ว่าคือว่าแล้วบ่บ่ไปว่าย้อนอีกครับ นี่แหละครับ คือตอนนี้ให้แม่วุฒิทำ ทำยอดออริมานวิดีโอเนี่ยครับที่ว่าโพสนะครับนะครับ คันคัน คันเจ้าแช่ในอ่ะคุณกำลังคิดอะไรอยู่เขาจะเรียกว่าโพสเขาบอกครับ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องนะครับ เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องและที่นี้ นอกจาก ริวกับสตรีครับ ภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งก็คือตัวหนังสือ หกหมื่นนาทีนะครับเขาที่ล่าฝันในหกหมื่นนาทีครับ ครับ อันดับแรกก่อนเราจะล่าฝันนะครับก่อนเราจะล่าฝันล่านาทีในช่วงนี้นะครับช่วงหัวค่ำนะครับ ครับ เขาก็มาล่าฝันล่านาทีในช่วงหัวค่ำ กัน บวก บวกบวกกันได้นะครับ เขาจะมาห้อมกันพี่น้องเขาจะบวกกันครับ เพราะว่า บวกมันมันมาทั้งเลี้ยวทั้ง stream เพราะว่า stream มันเริ่มเข้าสิบห้าวิเห็นวะ บ้านนี้ เขาเขาส่ง สำหรับข้อสอง ข้อสองนะครับเขาก็บอกเรียกข้อสามเองบัดนี้มีคลิปเลี้ยว อยู่ใน story เขาสามารถแชร์ไปใน story ได้จังเสีย นี่ครับ ข้อความ แสดงความคิดเห็นในคลิปหรือในโพสต์ ใน creator ท่านอื่นด้วยหนึ่งไป support เพื่อนครับเป่าเขาก็ที่บอกเรื่องไม่เป็นสินะพี่น้อง ครับ ที่จริงตั้งใจอยากเว่าเรื่องนี้นะครับคันมีคน ว่าเปลี่ยนกันไปมันนี่คนมันยากต้องสลับเปลี่ยนกัน ก็ที่ไปนอนพุ่นละมืออื่นเช้ายังมานาทีนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันนะครับ ว่าหกหมื่นนาทีเราได้มาอย่างไรนะครับ อากะจิว่า หา หัวข้อลงนะครับ แล้ว